สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า WinterCraft นั่นเองนะครับเกมมือถือเอาชีวิตรอดในธีมหิมะนั่นเองนะครับเรื่องราวเกิดขึ้นจากชายคนหนึ่งเดินมาเที่ยวใน บนหิมะหรืออะไรแบบนี้นะผู้ชมแล้วก็ตกน้ำลงไปเนาะแล้วทีนี้นะครับเราก็ต้องเอาชีวิตรอดในที่นี้นะเรื่องราวมันง่ายๆไปหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะผู้ชม นะตอนนี้ตัวเกมนี้ก็เปิดให้บริการในโซนประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กราฟิกอาจจะยังไม่ได้อลังการงานสร้างนะครับแต่จุดเด่นของเกมนี้เลยก็คือสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะครับท่านผู้ชมเกมมือถือออฟไลน์เดี๋ยวนี้ค่อนข้างน้อยนะถ้าไม่นับเกมเสียเงินนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการ มาตรงนี้ก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าให้มาที่ ขวานนั่นเอง เก็บเรียบร้อยเนาะกด Inventory นะครับ การลากอุปกรณ์นะก็คือลากโยนลงไปที่ตัวละครเลยมั้ง เนี่ยแล้วก็มันมาที่ shortcut เลย ไม่ต้องลากโยนไปที่ shortcut นะครับโยนที่ตัวละคร นี่ โอเค หลังจากนั้นนะครับมาทำการ เติมฟืนที่แคมป์ไฟครับเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นเนาะเพราะว่าเราตกน้ำมานะครับดู status ด้านซ้ายบนได้เลยนะ นี่ที่เราตกน้ำมานะ โอเค ทีนี้นะครับก็พอแล้วเขาบอกให้เราไปแล้วเนาะ ไปที่บ้าน มาเลยมาเลยมาเลย เปิดประตูครับ พอเปิดประตูปุ๊บมันวาร์ปเข้ามาในบ้านเลยท่านผู้ชมครับนี่ อันนี้เข้ามาในบ้านแล้วนะ สิ่งที่เราจะเจอในบ้านนี้มีอะไร ต่อมานะครับผมให้เรามาเก็บในส่วนของตัว item ตรงนี้ให้หมดเลย นี่ พอเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้เราทำการเปิด inventory ก็คือกระเป๋า แล้วทีนี้นะครับจะมีคำสั่งในการ drop ก็คือการกินนะครับน้ำก่อนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวอะไร อาหาร แล้วก็ยานะครับ นี่ประมาณนี้ ต่อมาเขาบอกให้เราไปเปิดไอตัว กล่องนะครับเพื่อเอาของเนาะ ตัวนี้ก็โยนใส่ตัวละครเหมือนเดิมนะครับทำการ drop ลงไปไม่ต้องโยนใส่ช่องนะโยนใส่ตัวละครนะครับเขาบังคับมาแบบนี้ ต่อมานะครับให้เราทำการ มาที่เตียงนอนเนาะ ทำการกดsleep นะครับ นี่พอ sleep เรียบร้อยแล้วนะครับมันจะทำการ reset ตัวละครเราแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวมีภารกิจอะไรขึ้นหรือเปล่า ด้านขวาบนบอกว่าให้ออกจากบ้านเดี๋ยวมันออกได้ทางเดียวหรือว่า2ทาง ออกได้แค่ทางนี้ทางเดียว เอาพอออกมาเรียบร้อยแล้ว มูฟไปนะครับไปด้านหน้าเฮ้ยนี่มีไอเทมเหมือนจะปรับใหม่ตอนนั้นเหมือนมันจะว้าไปหลังบ้านมั้งแล้วมันจะว้าไปที่ไหนผมจำไม่ได้ละที่เคยเล่นนะ โอเค เปิดกระเป๋าขึ้นมานะผู้ชม นี่มาที่ shortcut แล้วนะครับ เล็งก่อนนะครับ โอ้โหยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> เรียบร้อยเกินไปนะเร็วเกินไปนะ โอเคทำการเก็บของนะครับ โอเค แล้วก็เกมก็ทำการ save เรียบร้อยแล้วนะครับมีคำสั่งวิ่งด้วยนะ นี่มีคำสั่งวิ่งด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปล่าอีกดีกว่า โอ้โห เดี๋ยว item นะครับ ตรงนี้นี่ไง ยังมีอยู่นะครับ แต่มันเล็งแล้วมันกดเดินไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นข้อเสียนะ เรียบร้อยครับผมอะไรมันจะแม่นขนาดนั้น เหมือนมันล็อกไว้ แล้วก็ได้พวกเนื้อต่างๆมานะครับน่าจะ ทรัพยากรแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแต่ตามภารกิจนะครับเหมือนเขาจะให้เราไปทำการ checkpoint ตามไอคอนนะเดี๋ยวลองวิ่งตามไปตัวจุด ด้านบนนะครับที่เป็นแผนที่ดูนะ มันชี้มาทางนี้เดี๋ยวลองวิ่งไปดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ speed ไม่มีค่าความเหนื่อยล้ามั้ง มีใช่ไหมมีอยู่ โอเคยังไม่เจอหมีอะไรนะ วิ่งต่อครับ อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ใหม่เหมือนตัวเกมทำการอัปเดตอะไรบางอย่างขึ้นมาท่านผู้ชมครับถือว่าน่าเล่นขึ้นนะแต่ตัวกราฟิกแอนิเมชันการเคลื่อนไหวมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ทำการ checkpoint เข้าไปได้ปะเนี่ย อยากเข้าอ่ะเข้าได้ไหม แล้วให้ผมเข้ามาทำไมเนี่ย เก็บของกัน โอเค มันกระโดดเข้าไปได้ไหมเนี่ย เนี่ยถ้ามันเข้าทางนี้ได้นะทางลัดเลย ถ้าเราสมมติว่าเรายิงไอ้ตัวปุ่มเนี่ย ได้ไหม อันนี้มั่วนะอ๋อท่านผู้ชม ด้านขวาบนอ่ะเขาบอกภารกิจอยู่นะดูแผนที่ นะครับมันจะมีให้ตรวจสอบในส่วนของตัวหม้อแปลงไฟฟ้าไงประตูมันไม่ทำงาน นี่ไง ตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตตัว quest นะ ต้องไปหาของนะครับ3อย่าง เนี่ยมันจะมีของอยู่นะครับตาม map เลยนะครับ1 2 3นะครับ3อันเนาะ โดยประมาณ มันน่าจะอยู่ไกลด้วยมั้งท่านผู้ชมครับแล้วก็เริ่มมืดแล้วนะ คือเนี่ยตอนเนี้ยเกมก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วเวลากลางคืนอาจจะมีเหล่าซอมบี้อะไรแบบเนี้ย ออกมาเจอเราด้วยนะ กราฟิกมันไม่ได้สุดจัดแต่มันก็พอเล่นได้อะสำหรับใครไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าเกมนี้มันสามารถเล่นออฟไลน์ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใครสนใจเกมเอาชีวิตรอดแบบนี้นะครับกราฟิกแบบ low ๆแบบนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ